สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Free Fire นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของ ชุดของลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
โอ้ไม่ใช่ชุดของสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่า
สิทธิ์ขั้นเต็ม
ไฟพาช
เออ
นะครับผมก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้ว มีข่าวใหญ่นะครับน้องๆตอนนี้เราก็มี clan ของเราแล้วนะครับผมก็จะเป็น clan XO น้องๆ ก็จะเป็น clan ที่แบบ ที่โหดอยู่นะก็ดูจากคำขวัญแล้วก็ประกาศคือแบบโหดมากๆเลยนะผมขอโหดๆนะครับน้องๆก็จะเป็นเลเวล3นะก็สมาชิกก็จะมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับผม8คนนะครับผมตอนนี้ on อยู่4คนนะครับ
8 ล้านนะ
ก็ทัวร์นาเมนต์เนี่ยได้ทุกอาทิตย์นะครับผม เราจะได้ทุกอาทิตย์เลยนะ นะครับน้องถ้าใครอยากจะเข้านะผมก็สามารถเข้าได้นะครับผมโดยที่จะพิมพ์ underscore AO แล้วก็ underscore นะครับผม AO เนี่ยจะเป็นตัวเล็กใช่ไหมวะ
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กนะครับผมก็
กดแชร์ก็ได้นี่หว่า
ได้เหรอ
เออ
ก็ถ้าใครอยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับผมก็ ไปนะครับ ไปไหนวะไปรีวิวไง ก็จะมาเล่น ในโหมด rank นะครับน้องๆ rank ธรรมดาเลยนะเพราะว่าไอ้แบงค์มันโดนแบน
<laughs> แล้วมึงโดนแบงค์4v4
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ไปสามคนไหมเนี่ยไปสามคนเลยไหม
ชุดใหม่ไง
ไปสามคนไหม
ครับ
ฮัลโหล
นี่ผมก็จะเป็นในส่วนของท่านะครับน้องๆก็จะเป็นการปัดฝุ่นอย่างนี้นะโคตรเท่เลย
ไม่กด
ไปแล้ว
มึงไม่กดเลยแบงค์
เอากูกด แล้ว
เฮ้ยเขาก็จะเปลี่ยน อันนี้ใหม่นะ <laughs> หน้ารอนะครับน้องก็จะมีปืนให้เล่นนะครับผมก็จะมีปืนของอักแล้วก็
นี่ใหม่ อะไรอะสไนอะ
AW นะครับน้อง
AW
เฮ้ย
AWM
มีคนวางอะไรไม่รู้อ่ะ
เก็บบิน
ใครวางวะไม่สนครับไม่สนครับเราจะสับ
เก็บของอ้าวไม่ทัน
เราจะสับ
มันคืออะไรวะโคตรเท่เลย
เราจะสับเราจะสับ snipe ถ้าใครอยากเล่นโหมดนี้ก็สามารถมาสับ snipe ได้นะครับน้อง
หัวแตกหัวแตก
สับ sniper เล่นได้ นะครับ
เฮ้ยมีคนมีแกนมาสเตอร์ว่ะ
แก๊กมาสเตอร์
แกนมาสเตอร์ว่ะ
อะไรนะ
แกนมาสเตอร์นี่แหละ
แ
แก๊กมาสเตอร์
แกนที่อะไร
ก๊กมา เฮ้ยใครอันดับหนึ่งวะนะ นี่
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเครื่องบินใหม่นี่ว่ะอุปโทบูย่างั้นเหรอวันนี้ผมจะเอาคำว่าบูย่ามาให้ได้นะครับน้องก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ
ตอนนั้นได้ไหมวะ
ตอนนั้นตอนไหนวะ
ตอนเล่นตอนไหน
ตอนไหน
ตอนรีวิวชุดนี้แหละ ชุดอีกชุดหนึ่งอะชุดขาวอะชุดขาวชุดขาว
ได้อยู่ จะไม่ได้
แล้วก็แก้วไปเลยไหม
แก้วมันจะไปเหรอตอนนั้น
ไปแล้ว
อ้าวมันกระโดดแล้วนี่
ไปแล้ว
นี่ผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับผมก็จะเป็น
ไอบอร์ด
airboard นั่นแหละเรียกว่าสเก็ตบอร์ดเรียกว่าสกีหรือว่า airboard นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น
สกีมิเฮ้ยมีคนลงสองสามตีเลย
กระเป๋าเลเวล3นะครับน้องๆก็มีคนลง3คนนะครับ
เราจะ ไปไหม
ไปดิมาแล้วมันจะกลับได้ไงล่ะฮัลโหล
กูว่างนั่นแหละ
เราต้องไปให้สุด เราต้องไปให้สุด
ไหนมันจะไปไหนเอ้ยกูไปผิดทาง
เอา
ปล่อยมัน <laughs> ไปแล้วเฮ้ยมันมีปืน
เออกูจะตาย กูจะตาย
มันมีปืนแล้ว
ไปแล้ว
กูเกือบตาย
ไอ้จริงอ่ะเว้ย
ไปทัน กูไปทันกูไปทัน
กูไปทันละกูไปทันละ
ถ้ามันโหนมาตามเราตายนะ
กูไปนานละ
กูดักต่อย
ดักต่อย
มึงต่อยมันกูก็ต่อยมันเหมือนกันเมื่อกี้
ดักต่อยอ่ะดักต่อยอ่ะ
กูต่อยไปยิงกูปุ๊บกูไปเลย
กูไปก่อนเพื่อนเลย
เปิดแอดล็อกแล้วกูโหนมาเลย
แกนหลอกแอนหลอกมันชื่ออะไรวะ
กูชื่อว่ากู
ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมว่ามันชื่ออะไรนะ
เรียกว่าอโลกกูเรียกว่าอโลก
ผมเรียกว่าอโลกนะ มันน่าชื่ออโลกแหละ
กูเรียกว่าอโลก
อลอก <laughs> ไม่ใช่อลอกหรออลอกหรือว่าเอโลกหรือว่าอโลกหรือว่าเอลอก
ไม่เท่เลยเว้ย ชื่อมันไม่เท่มันต้องเรียกว่าอโลก
อะไรวะชื่ออะไรวะ
มันไม่เฟี้ยว
เออมันไม่เฟี้ยวเลยมันต้องอโลกก็ถึงจะเฟี้ยว
ชื่อไม่เฟียว มันต้องอโลกดีเฮ้ย
ใครก็ได้มาเก็บไว้บอย
หรือว่าชื่อว่าอโลนดีวะ
อโลนอโลนมันคนละ
ก็เป็นดีเจเหมือนกันนี่
คนไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็เป็นดีเจเหมือนกัน
มันคนละคนไม่ใช่เหรอ
นี่ผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเลเวล2เนี่ยผมก็จะเป็นหน้ายักษ์โผล่มานิดๆหน่อยๆ
กระเป๋าสามอ่ะ
ก็เยอะอยู่นะครับผม
กระเป๋าสาม
กระเป๋า3ยังไม่มีกระเป๋า3ก็กระโดดไปแล้วไง
นี่ไง นี่ไงกระเป๋าสาม
ก็กระเป๋า3ก็โดดลงไปแล้วก็เห็นแล้วแหละ ก็เหลือแต่กระเป๋า1นะครับก็ไม่ได้รีวิวอะไร
โอ้ปืน
ทำไมไม่มีปืนชาร์จให้กูเลยสักอันเดียว
กูมีแต่ปืน
อยากเล่นลูกซองนะครับน้องๆ
พัดมา ไม่ใช่กูยิงช็อตใครวะยิงสกาคา
สกา สคา นี่ผมก็จะเป็นในส่วนของ skin รถใช่ป่าวะอันนี้บอกไม่ใช่เนาะ
แม่คนละอัน
มันเป็นรถครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมรถสะเทินบกสะเทินน้ำรถอันนั้นแหละ
เออคนละอัน ครึ่งบกครึ่งน้ำ
รถคันนั้นอ่ะคันนั้นอ่ะคันนั้นอ่ะ
ที่มันขี่ลงน้ำได้อะ
สะเทินบกสะเทินน้ำ
ก็จะขึ้นรูปแล้วนะครับน้อง
บิง
เฮ้ยรู้สึกว่า skin ของฟาร์มาเนี่ยมันเข้ากับชุดนี้อยู่อ่ะ
มึงเอาไฟเอวอลกูดิ
ก็เท่เลยอ่ะ
กูรู้สึกว่ากูไม่มีปืนชาร์จ
กูมีมั้งไอ้
VS
ไม่มีเลยนะกูมีแค่ AK อันเดียว
กูเล่น VS ดีกว่าวะไม่ดีกว่ากูตาย
ปืนโกง VS ปืนโกงเลยนะโอ้
เฮ้ยไอซ์วอล
ปืนชาร์จ ปืนชาร์จ
มึงเก็บไอ้วอลไปยัง
กูมีลูกซองควงแล้วโอ้กูมีลูกซองไฟแล้วลูกซองไฟราคา
เก็บแล้วกูเก็บไปแล้ว
ก็สูงพอสมควรนะผม10 บาท
10 บาท ไหนว่ามึงสายฟรีบาท
ก็สายฟรีไงก็เติม10
ของฟรี
บาทไง
มาพร้อมกับดวง
ก็ต้องขอบคุณ GM นะครับน้องๆก็มีดวงอ่ะ <laughs> ดวงเน้นๆนะครับน้อง
เฮ้ยทอมสัน
นี่ไงทอมสัน
เสร็จกู
ๆแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะ10 บาทไม่รู้ว่าเอาออกยังน่าจะเอาออกก็แหละมันไม่เห็นเลยอ่ะ
มันหายไปแล้วเว้ย
มันมีแค่ ต่ำสุดก็แค่33 บาทนั่นแหละ
3 บาทก็ไม่เห็นนะน้องๆกูไม่เห็นเลยถ้ากูเห็นกูน่าจะเอา
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตอนนี้ผมเราก็มาอยู่ที่
มึงอยากเกมไวแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรวะไม่มีชื่อนะครับผมดูจาก minimap นะครับน้องก็จะไม่มีชื่อให้เราเรียกนะมันก็อยู่ในส่วนของกล้อแก้วนะน้อง
เกมอะไร ลงแรงมันต้องบวกดิมันจะมัน อะไรคือกลอกแดว เฮ้ยไอ้เหี้ยคนจริงๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ยไปแล้ว
แจ็คกำลังมาให้หมอไอโอมาเว
เออตรงกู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 
ป่ามงอยู่ไหน
แจ็คกำลังมากูเลิกฟาร์มอยู่
ป่ามไปช่วยแครี่
อ้าวกูเลยจะตาย
กูฟาร์มอยู่เดี๋ยวกูเก็บยางแป๊บนึง
มาดีเร็วๆ
อย่าเพิ่งตายเพื่อน
มันวิ่งสวนกูไปแล้ว
เฮงออนไอออนไมวี
ขามันดีเอา
ข้ามาอะไรมันวิ่งหนีกูไปแล้วน่ะ
กูมาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนวะ
เออไม่รู้ไม่รู้
กูมาแล้วกูพร้อมกับ skin ปืนไฟทั้งสองอัน
รู้แค่ว่ามันอยู่ข้างหน้ากู
ไม่รู้ฟาร์มาจะไฟไหมแต่น่าจะไม่ไฟ
กูยิงเรียกมันละ
ไหนวะไหนวะ
กูยิงเรียกมันเมื่อกี้
กูจะขับรถชนมัน เพราะกูมีรถไฟ
หมวกสามหมวกสาม
เพราะกูมีรถไฟไงก็รถฟรีอะครับ
เดี๋ยวเพิ่งนะบ้านนะกูเก็บหมวกสามก่อน
เพราะกูมีรถฟรี ไหนเออ อันนี้
มึงฟรีเหรอ
รถก็ฟรีนะครับผม skin ลูกศรก็ฟรี FAMAS แม่งก็ยังฟรีอีกอ่ะ
รถก็ฟรีไม่ฟรีได้ไง
ก็คิดเอา
เหลือเสื้อมึงไงเสื้อมึงฟรีเหรอ
เสื้อก็ฟรี
มัน เข้าไปในบ้านเมื่อกี้แหละบ้านหลัง
ไหน
ชนไปดิ
เอ้ยจับสามไปแล้วจับสาม
มันไปแล้ว
เฮ้ยเอาไหมกูต้องกา
มันไปแล้ว
จับสามเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
รมากๆเลยกูอยู่ข้างหลังมึง
มันกลัว
เอาแล้วจะวิ่งหนีไปทำไมอ่ะเอา
จุก
มาดิตัวปลอม
เอาไอ้วอไป
มาดิตัวปลอม
อะไร
มึงตัวปลอมไม่ใช่เหรอ น้องๆก็ทายเอานะผมว่าใคร
ไอวอลมีกี่ก้อนแปง
ตัวจริงใครตัวปลอมนะครับ
ไอ้วอกูยังไม่นั้นมี
ก็ดูเอานะผมก็ใครตัวจริงใครตัวปลอมนะ ตัวจริงกด1ตัวปลอมกด2นะ
เมื่อกี้ขาตั้งอยู่ไหนวะ
กดสี่เหลี่ยมไม่ได้เหรอ
แล้วก็โทรออก
ขาตั้ง บ้าขาตั้งปืนมีไหม
ก็ทิ้งไปแล้ว
อ้าว
อยู่เท่านั้นแหละมึงหาดูนะตรงข้างหน้านั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไม่เห็นวะ
มันมีอยู่นั่นไงล่ะมันก็
ไม่เป็นไรกูมีอยู่
โอ้กิมบัก
แล้วมึงจะถามเพื่อ
ที่คนว่ายน้ำไอ้เหี้ยคนว่ายน้ำ
จัดมัน
จะตายจะตาย
ไหน
ไหน
แตก
มันว่ายน้ำอยู่น่ะเอ้าเฮ้ยกูตก
เฮ้ยมันตายแล้วเฮ้ยกูโต
กูตก
เฮ้ย
เอ้า
แม่งโดด ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว เฮ้ยแม่งกูตกนึกว่ากูจะโดนน้ำไอ้ ชิบแล้วชิบแล้ว
กูยิงมันเกือบตายนะนัดที่22มันตายยังวะ
มันตายแล้ว
เออเหรอ
เออมันตายคาน้ำเลยกู
แล้วใครยิงมันวะ
ยากูหมดเอายาไม่มี
เฮ้ยเหี้ยกูรู้ว่ากูตกลงน้ำเอาปะโท
แล้ว
ระวังเพื่อนมันนะ
กูไม่ไปกูไปลงน้ำดีกว่ากูอยาก
กูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้ว
กูกลัวโดนยิงตาย
อ้าว
กูจะ
มาคนเดียวแล้ว
เรื่องของมึงดิ
มันมีเพื่อนอยู่กอแก้วกอแก้วคนนึง
AW อ่ะ
มันมีอยู่นั่นแหละมันน่าจะ
อ้อมไปนะกูว่า
ไม่กูว่ามันน่าจะไปแล้วเพื่อนมัน
จับสามใครจะเอาหัวสามด้วย
กูเอา
เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเลยของมีค่าทั้งนั้น
เออ
กูไม่มีเลยพวกนั้นอ่ะ
กูนึกว่ากูเป็นโจร ของมีค่าทั้งนั้น
แล้วมึงทำไมมึงวิ่งกันนะกูจะโดดยิงมันกูโดดตกไอ้เหี้ย
นั่นแหละกูว่ากูจะล้านไม่ใช่กูว่ากูจะยิงช่วยอ่ะ
จะลาด
มัน
หลุดปากนะเราน่ะ
ไม่โดดไม่โดด
หลุด
เฮ้ยมันคืออะไรกันข้างหลังเนี่ยอ้าว ไอ้วิ่งหิว
อะไรพี่หิว
เขาเรียกว่าอะไรวะ
กูเรียกว่าหน้ากากกันแก๊ส
เราต้อง มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
มันตบกาว
เฮ้ยขอยา
คืออะไรอะ
ต้องการยา
มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้บาสโอเกินไป
อินฮาเลต อินฮาเลอร์อะไร
อะไรเนี่ย
อินฮาเลอร์
ก็ตามนี้ครับผม
Inhaler.
ก็แปลมาจากGoogle นะครับน้องๆหรือเราเรียกกันว่า
ว้าว Google ใครสเลด
Siri <laughs> มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันชื่อ Google
ทันสเลดทันสเลด
Google Translate ใช่เหรอ
กินสเลด
ใช่เหรอ
ก็ Google Translate ไง
เฮ้ยแม็กสามว่ะแม็กกาซีนสามว่ะ
คีมืออ๋อ กี่มือสามไหม
เอา
ไอ้แบงค์เอามาให้มันดิ
นี่กูวางกู
อะไร
mark
อะไร
mark
แม็กเหรอเอาไหมกูจะต้องการแม็กสาม
กูต้องการ
กูไม่ต้องการแม็กทอง
กูต้องการอะไรกี่มืออะไรอันนั้นแหละ
เก็บมืออยู่กับไอ้แบงค์
อะไรตรงไหนอะ
อันนั้นแหละ
เก็บมือสามไงมึง
อยู่ไหนอะ
เอาก็มึงทิ้งตรงป้อมอ่ะกูเก็บอันเดียวนะ ก็กูมีแล้วไงก็มึงทิ้งให้กูแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมมึงไม่เก็บมาด้วยวะ
กูต้อง กูจะเก็บ <laughs> วิ่งลงมาแล้วไง ตอนนี้ต้องการเดี๋ยวแค่สโคปนะครับน้องๆ
กูจะตายเว้ยกูจะตายวง
แล้วก็พันท้าย
ไม่ตรงนั้นใช่ไหมบาส
น่าจะอยู่ข้างบนป้อม
โอเคมันเก็บแล้วโอเคทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เอาอะไรวะ
ให้แบงค์ทิ้งเลย ไป
ไปเข้ากันดีกว่า
เอากูติดอะไร
ยับ
ให้อะไรจุกปืนหัวปืนอะไร
จุก
เสร็จกูแล้ว
เอาเลย กูต้องการมากเลย
วิ่งมาตั้งนานยังไม่เจอคนสักคนเลยเนี่ยฮัลโหล
เจอแล้วไงกูเจอสองแล้ว ได้แต่เดียว
กูยังไม่เจอสักคนเลยเนี่ย
มันอาจจะเป็นบอท
ให้มันเข้ากันนะเว้ยมึงดูดิ skin ปืนกับ ชุดเนี่ยมันก็เข้ากันเลยนะดู
เดี๋ยวกูหัวแตกกูว่า
จากการเรืองแสงของเขานะครับน้องของผมนี่แหละเขาบนหัวของตัวละครผม นะครับก็
น่าจะไม่งง
น่าจะไม่งงเนี่ยดูจากหัวของเขา
เฮ้ย
ดูจากเขาบนหัว
คนโดนลงมาคนโดน
โอ้
เห็นแล้ว
โดนพิษแตกล้ม
33 33 33
อ้าวกูไปยิงถังอ้าวเฮ้ยตัวหนึ่งออกไปบ้านฟาร์มตัวหนึ่งออกไปบ้านฟาร์ม
อะไรใครยิงถังวะ
เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
ตรงไหน
เอาตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไอ้วอ
ชาร์จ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 
กูอ้อมให้กูอ้อมให้เอาเข้าไปกูวิ่งหน้าเลยเนี่ย
กูจ่อให้แล้วกูจ่อให้แล้ว
ลงไปกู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 ลงไป
จ่อไปเลยจ่อไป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 
กูลงไปกูลงไปกูลงชาร์จกูเป็นหน่วยชาร์จกูเป็นหน่วยสวัสดเอาหาย
กูช้าแล้วกูช้าแล้วกูช้าแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยอยู่ด้านบนใช่ไหมบนบ้าน
ไม่ด้านล่าง
บนบ้านใช่ไหม
ล่าง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อ่ะ
น่าจะอยู่ข้างบนว่ะ
ก็ข้างบนแหละ
นั่นไงนั่นไงตรงไอ้คิงอ่ะ
ข้างบนใช่ไหมหรือข้างล่าง
ข้างล่างก็มีข้างล่าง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 หมดเลย
เอ้า
บ้านมึงบ้านมึงบ้านมึง
ไม่ตายเอ้า
ในบ้านมึงอ่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันอยู่บ้านฟาร์มอยู่บ้านฟาร์ม
มาอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่างข้างบนหรือข้างล่างบ้านกู
ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้
มันอยู่หลังบ้านฟาร์ม
มันลงเข้าไปในเมื่อกี้แล้วมันก็หนีไปเลย
กูน่าจะเห็นแล้ววะ
เรียบร้อยอ๋อ
กูซ้ำกูยิงตัวซ้ำกู
อ๋อ
โอเค
อยู่หลังบ้านฟาร์ม
เอาไอ้เหี้ยแม่งฟาดกว้างระเบิดใส่กูเอาระเบิดแฟต
ออกได้ไหมบาท
น่าจะออกได้นะ แต่พี่ก็มีระเบิดอะน้อง มึงจะทำอะไรกูอีกเว
มาตายยังบาท
มันน่าจะตายแล้วแหละ
มันอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ยับ <laughs> โดนระเบิดกูไอ้โง่
ตัวมึงมันตรงไหนเอาแบงค์วะ
ฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
กูเลยบ้านไม้อะบ้านไม้
เฮ้ยได้สโคปด้วยว่ะ
มันอยู่บ้านไม้อยู่บ้านไม้
บาทบ้านไม้บาทตรงเพื่อนเนี่ย
กูลงไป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 กระสุนลูกซองอยู่หมดแล้ว
กระสุนทอมสันก็หมดว่ะMG ก็หมด
ไหนวะ
ไม่รู้
เข้าวงก่อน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 
เนี่ย
เขาเลยเขา
กูจะตายกูจะตายวงแล้วเลือดกูเหลือน้อยมากเลย
ต้องการ MG
เหมือนผู้กล้าขี้ระแวงเลยวะ
อนิเมะอีกแล้ว
อะไรมึงรีบไปดิ
เลือดกู ลดเยอะมากตอนนี้ต้องการฮิวเอาเอ้ยเอาเอ้ย
กูจะตายว่ะกูโดนยิง
ไหวไหมนะ
ไม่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 
ก็ฮิวก่อนดีเฮ้ยฮัลโหล
กูไม่มีไอ้วอลมันกำลังสร้างอยู่
มันอยู่ไหนวะ
กูตายแล้ว
อ้าว อะไรของมึงอะ
กูโดนปืนมาช่วยกูได้ช่วยกูได้ช่วยกูได้
มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงไอ้วอลเนี่ย
มันขับรถหนีไปแล้วมันขับรถหนีไปแล้ว
โอเคช่วยได้ช่วยได้
โอเคโอเคโอเค
ไหนมันขับมาทางไหน
มันขับไปทางมึงแหละ
มันขับไปหามึงไม่ใช่
ฮิวฮิวฮิวเลย
บ้านหลังมึงบ้าน
ฮะ
หลังมึง มาจอดแล้ว
จอดก็มาดิครับ คิดว่าจะสู้ผมได้งั้นเหรอ
โอ้ยบ้านหัวมันโดนหัว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วตายแล้วตายแล้ว
โดนหัว โดนหัวมันโอเค
เออตายแล้วตายแล้ว
ตรงกูมีรถตรงกูมีรถ
โอเคมึง
บาส
ฮิวดิ
เอาลงกูหน่อย
อารมณ์กูไม่มี
เอา เอาปืนที่ตรงกูปืนที่ตรงกู
คิงคนมาวะ
เว้ย
ไอ้เดี๋ยวเอาหุ้ยโดนหัวไม่ตาย
มันอยู่ตรงไหน
นั่นไงข้างหลังเลย
เอากูไม่เจอว่ะ
อ่ะมึงไม่เห็นจริงเหรอ
เอ
กูถามจริง
อกูไม่เห็น เอากูไม่เห็น
วงมันไกลอยู่วะ
ตอนนี้ก็จะเป็นไอ้แบงค์เป็นความหวังสุดท้ายของเรานะครับผมเพื่อจะเอาคำว่าบูย่ามานะครับน้อง
ไอ้บ้านน่าจะบอก
เอาแล้วแม่งไม่ตายอีกเหรอ
มันไม่ตายวง
โอ้โหวง
แล้วก็ดูตัวปลอมนะครับน้องตัวปลอมมาเล่นได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมหมามันเดินสองขาวะ อ้าว
ไม่รู้ เหี้ย
ระหว่างของกับวง
ขนาดกูจะส่งให้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละอ่ะ
เหี้ย กูก็ไม่รู้มึงจะเล่นอะไรเมื่อกี้น่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละอ่ะ ไม่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูจะตายแล้วว่ะ
กูส่งไปมั่ว
จะตายแล้วว่ะ
โดดเลยแบงค์โดดเข้าไปโดดเข้าไปได้
ว่าตายวงมาเนี่ย
ตาย
กูกลัวตกที่สูงตายไง
มีปืนยิงเข้ามา ปืนยิงเข้ามา
กูว่าปืนฮิวยิงใส่ปากดีกว่า
ไหน อะไรมึง
เอ้าทำไมมึงมาอยู่ตรงนี้ทำไม
ยามก็มีทำไมไม่หิวอ่ะไอ้บ้า
มึงกลัวเขามายิงหลังมึงอ่ะกลัวตรงนี้แหละมึงไม่เข้ามาในบ้าน
มันจะมีตัวเข้ามาอยู่มันจะมีตัววิ่งเข้ามาอยู่
กูเฟี้ยว
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
14 คนไปอีก13 คน
คิวกูตาบอดเหรอวะ
รวมมึง
ใช่
ออกมาเลยน่ะ
เราต้องชาร์จแบงค์
ไม่เข้ามาในบ้านนี่แหละไม่เอาไอวอลใช่ไหมข้างในอ่ะ
สุดจัดจัดสุดจัดจัด
ข้างในมีไอวอลแบงค์ในบ้านนี่ไปเอาไอวอลก่อนเห็นแล้ว
ฆ่ามัน
เอาทำไมเข้าหน้าต่าง
ฆ่ามัน
นี่แหละแล้วมันก็ยิงเล็งจากตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้
อ๋อวงบี
วง
อีกแล้วเหรอ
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 จะตาย
กูทั้งเกาะทั้งหมอเมื่อกี้กูตายไปหมดเลย
ตอนนี้ผมแบงค์เขาจะทำยังไงนะครับผมในการเข้าวงครั้งนี้เขาวิ่งทันวงไหมทันไหมทันไหมทัน
นักวิ่งฟัง
มันมีภารกิจวิ่งแล้วเอาวิ่งครบแล้วมันได้สเก็ตบอร์ด
เอาสเก็ตบอร์ด เอา airboard วิ่งเอา
อะไรอะไร
airboard
อะไร
คืออะไร
กิจกรรมใหม่
กิจกรรมใหม่นั่นแหละ
กิจกรรมเบื่ออีกแล้ว
กิจกรรมเพื่อ
กิจกรรมอะไรเอาสองอันสองอันดีกว่า
งือ AW สองอันสองอันสองอัน
สองอัน
กันไว้กันไว้
โอ้แจ๋ว
เทพเจ้าแห่งการตั้ง ice wall นี่มันคือ
กู
สุดยอด
สองอันมันก็ตั้งลอยแล้วไอ้สัตว์
ยาหมด
มึงจะสร้างบ้านเหรอไอ้บ้า
ยากูหมด เหลือแต่ยาอม อม
กูเรียกว่าหน้ากาก
แล้วแต่ลูกอม
นั่นไงนั่นไงไอวอลน่ะ
ไม่อะ
ข้างซ้ายเอ้า
ไอวอล เอา
มึงไม่เห็นจริงเหรอ นั่นละแปดไม่ใช่มืออะไรวะ
เฮ้ยมันจะโดนพิษแรงนะเว้ยโดนพิษแรงอ่ะ
โอ้โดนบิ๊กแล้วได้พิษ
ไม่ได้เบาๆเลย ไม่รู้ไง
มันติดมึงไม่ได้แนมเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้แนว
ไม่ได้ ไม่ได้มอง
ไม่ได้แนมเหรอ
เอา
เฮ้ยลูกซองลูกซองพี่ก็สูบเบียลูกซองเอ้ย
เอา ไป
เมื่อกี้มันยิงวืดแล้วทำไมแบงค์ฆ่าไม่ได้วะ โอ้ยิงไม่เข้าเลย เฮ้ยสุดเท่นี่ไงไอ้นี่แหละกูเจอบาสไอ้นี่แหละไอ้นี่ มึงไม่ดูอีกคนหนึ่งไอ้ผมขาว
ไปแล้ว แล้วก็น่าจะบวกเยอะพอสมควรเลยด้วยผมโว้39เลยเหรอ
บวก11
โคตรเยอะนะครับน้องๆ ก็จบไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะผมก็ได้บวกแรงมาประมาณ39เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะก็ อย่าลืมนะครับผมแคนเอโอยินดีต้อนรับเสมอนะถ้าใครอยากเข้าก็สามารถเข้าได้เลยนะครับผมไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอะไรแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ดีนะครับน้อง ก็ดีนะครับดีนะ
กูคิดว่าคอมเมนต์ ID ไว้ก็แล้ว
เชียร์อะไรของมึงเนี่ยนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับน้องๆแล้วก็ อย่าลืมเข้าแคน
Subscribe
XXOO นะครับผมเน้นนะครับผมก็จะขึ้นรูปอันบักใหญ่เลยนะ <laughs> แล้วน้องๆก็จะเป็นรูปแมวสีส้มเนี่ยนะประมาณนี้นะก็ถ้าใครอยากเข้าก็จะมี กลุ่มด้วยนะครับผมก็
Discord อะ
เข้ามาDiscord ก็ไม่รู้ว่ามีไหมน่าจะมีแหละถ้าใครอยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะเข้ามาในแคนแล้วก็พิมพ์ได้นะผมพิมพ์บอกว่าอย่างงี้อย่างนี้แล้วผมจะดึงเข้าแชทนะครับผมแต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็
มันบ้า
บ๊ายบายครับ
It's now or never. Don't surrender. We came too far to die.